กลางสายฝนคืนนั้นเธอถูกสามีตะโกนไล่ออกจากบ้านพร้อมลูกในอ้อมแขนไม่มีที่ไปไม่มีใครช่วย แต่ใครจะเชื่อว่าผู้หญิงที่เคยร้องไห้อยู่ริมถนนในวันนั้น วันนี้เธอกลับยืนอยู่บนเวทีใหญ่ในชุดสูทสีขาว เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเธอ จากน้ำตาสู่ความสง่างามเส้นทางนี้แลกมาด้วยอะไร ฝนเทกระหน่ำลงมาจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า เสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวกับโลกกำลังแยกออกเป็นสองส่วน หญิงสาวยืนตัวสั่นอยู่หน้าบ้าน อุ้มลูกแน่นไว้ในอ้อมแขน เสื้อผ้าเปียกโชกจนแนบลำตัว ลมหายใจสั่นระรัว ออกไปจากบ้านฉัน เสียงสามีตะโกนลอดประตูไม้ ดวงตาเขาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธ เธอพยายามอธิบาย แต่คำพูดกลับถูกกลืนไปกับเสียงฝน ฝ่ามือของเขากระแทกประตูปิดดังปัง แสงไฟในบ้านดับวูบ เธอยืนนิ่ง มือที่กอดลูกแน่นขึ้น ความหนาวแทรกเข้ามาจากปลายเท้า น้ำฝนเย็นเฉียบจนชาไปทั้งตัว กลิ่นดินเปียกคละคลุ้งในอากาศ เสียงสะอื้นของลูกดังสั่นในอก เธอก้มลงมองหน้าลูก ดวงตาเล็กๆคู่นั้นมองกลับมาด้วยความหวาดกลัว หัวใจเธอเต้นแรง ราวกับจะหลุดออกจากอก ในแสงฟ้าผ่าที่วาบขึ้น เธอเห็นเงาตัวเองสะท้อนบนหน้าต่างบ้าน ผู้หญิงคนหนึ่งเปียกปอนเหนื่อยล้า แต่ในแววตาเริ่มมีบางสิ่งเปลี่ยนไป เสียงฝนยังตก แต่เธอกลับเริ่มก้าวเดิน เท้าเปล่ากระทบพื้นโคลน มือยังคงกอดลูกแน่น เลือดอุ่นจากรอยแผลที่ฝ่าเท้าไหลซึม แต่เธอไม่หยุด ไฟถนนส่องแสงสลัว เธอเดินผ่านสายตาผู้คนที่หลบฝนใต้ชายคา ไม่มีใครเอื้อมมือช่วย มีเพียงเสียงกระซิบเบาๆ นั่นภรรยาไอ้คนรวยไม่ใช่เหรอ เธอกัดฟันแน่น ก้าวต่อไปในความมืด น้ำตาไหลปนกับฝน แต่ในใจกลับเริ่มมีประกายเล็กๆ ปีต่อมา ท้องฟ้าใส เสียงฝนไม่มีอีกแล้ว ในงานเปิดตัวบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เสียงชัตเตอร์ดังต่อเนื่อง และในภาพถ่ายนั้น หญิงสาวในชุดสูทสีขาว ยืนสง่างามบนเวที ริมฝีปากแต้มรอยยิ้มบาง ในแววตายังมีเงาฝนในคืนวันนั้น เธอกวาดตามองผู้คนตรงหน้า เสียงปรบมือดังก้องทั่วห้องประชุมหรู แต่ในหัวของเธอกลับมีเพียงเสียงฝนวันนั้น คืนที่เธอถูกตะโกนไล่กลางสายฟ้า ภาพในความทรงจำย้อนกลับมา บ้านไม้เก่าที่ประตูปิดสนิท เสียงเด็กร้องไห้ในอ้อมแขน และความมืดที่เธอเคยคิดว่าจะไม่มีวันออกมาได้ เธอยิ้มบาง ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะเข้าใจว่าความเจ็บปวดในวันนั้น คือสิ่งที่หล่อหลอมให้เธอยืนอยู่ตรงนี้ เสียงสัมภาษณ์ดังขึ้นจากพิธีกร คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่วันนี้กลายเป็นเจ้าของบริษัทระดับประเทศ เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเปล่งประกายวาววับ แสงจากไฟส่องกระทบใบหน้า เผยให้เห็นความมั่นคงที่ไม่เคยมีมาก่อน ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ ฉันแค่จำได้ดีว่าฝนคืนนั้นมันหนาวแค่ไหน ในมุมหนึ่งของห้อง มีชายวัยกลางคนยืนมองอยู่เงียบๆ มือที่เคยผลักเธอออกจากบ้าน กำแน่นจนสั่น เขามองเธอ ราวกับไม่เชื่อสายตา หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยร้องไห้อยู่หน้าประตู วันนี้กลับยืนอยู่บนเวที สูงเกินกว่าจะเอื้อมถึง เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในหัวใจของชายคนนั้น กลับเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงฝนที่ไม่มีอยู่จริง เธอก้าวลงจากเวที เดินผ่านผู้คนที่ยื่นมือมาทักทาย แต่สายตาเธอหยุดลง ตรงจุดหนึ่งตรงที่เขายืนอยู่ สายตาทั้งสองสบกันเพียงชั่วขณะ แต่กลับยาวนานราวกับเวลาหยุดหมุน เขาพยายามจะเอ่ยอะไรบางอย่าง ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ เธอยืนนิ่ง หัวใจสั่นระรัวแต่ใบหน้ากลับสงบนิ่ง แสงจากโคมไฟเหนือหัวสะท้อนในดวงตาเธอ เหมือนแสงจากฟ้าผ่าคืนนั้นที่ฉายซ้ำในความทรงจำ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว ฉันขอโทษ เสียงเขาเบาแทบจะกลืนหายไปกับอากาศ แต่เธอได้ยินชัดทุกถ้อยคำ มือของเธอที่เคยสั่นในคืนฝนตก วันนี้กลับนิ่งสนิท เธอมองเขา และยิ้มบางเบาแต่เย็นเยียบ ฝนคืนนั้นฉันหนาวมาก เธอพูดช้าๆน้ำเสียงเรียบ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกหนาวอีกแล้ว เขาก้มหน้า เสียงลมหายใจสั่นสะท้าน ผู้คนรอบข้างมองทั้งคู่ด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถาม เธอหันหลัง ก้าวออกจากห้องประชุมอย่างมั่นคง รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกย่างก้าวคือคำตอบทั้งหมดของเธอ นอกอาคาร สายลมเย็นพัดเบา ท้องฟ้ากำลังตั้งเค้าอีกครั้ง กลิ่นฝนลอยมาในอากาศ เธอเงยหน้ามอง หยาดน้ำฝนเม็ดแรกตกกระทบแก้ม แต่ครั้งนี้เธอยิ้มออกมา เพราะฝนไม่ใช่เครื่องหมายของการสิ้นหวังอีกต่อไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเธอ สายตาทั้งสองสบกันเพียงชั่วขณะ แต่กลับยาวนานราวกับเวลาหยุดหมุน เขาพยายามจะเอ่ยอะไรบางอย่าง ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ เธอยืนนิ่ง หัวใจสั่นระรัวแต่ใบหน้ากลับสงบนิ่ง แสงจากโคมไฟเหนือหัวสะท้อนในดวงตาเธอ เหมือนแสงจากฟ้าผ่าคืนนั้นที่ฉายซ้ำในความทรงจำ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว ฉันขอโทษ เสียงเขาเบาแทบจะกลืนหายไปกับอากาศ แต่เธอได้ยินชัดทุกถ้อยคำ มือของเธอที่เคยสั่นในคืนฝนตก วันนี้กลับนิ่งสนิท เธอมองเขา และยิ้มบางเบาแต่เย็นเยียบ ฝนคืนนั้นฉันหนาวมาก เธอพูดช้าๆน้ำเสียงเรียบ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกหนาวอีกแล้ว เขาก้มหน้า เสียงลมหายใจสั่นสะท้าน ผู้คนรอบข้างมองทั้งคู่ด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถาม เธอหันหลัง ก้าวออกจากห้องประชุมอย่างมั่นคง รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกย่างก้าวคือคำตอบทั้งหมดของเธอ นอกอาคาร สายลมเย็นพัดเบา ท้องฟ้ากำลังตั้งเค้าอีกครั้ง กลิ่นฝนลอยมาในอากาศ เธอเงยหน้ามอง หยาดน้ำฝนเม็ดแรกตกกระทบแก้ม แต่ครั้งนี้เธอยิ้มออกมา เพราะฝนไม่ใช่เครื่องหมายของการสิ้นหวังอีกต่อไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเธอ เธอยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน ราวกับเวลาย้อนกลับไปยังคืนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่หนาวไม่ร้องไห้ เสียงฝนกระทบพื้นดังสม่ำเสมอ ละอองน้ำเย็นเฉียบซึมผ่านเส้นผม ไหลลงตามแก้มที่แต้มด้วยรอยยิ้มบาง หญิงสาวหลับตา สูดลมหายใจลึก กลิ่นดินเปียกกลิ่นอิสระ ไม่ใช่กลิ่นของความสิ้นหวังอีกต่อไป โทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เธอล้วงออกมาดู บนหน้าจอมีรูปเด็กชายคนหนึ่ง พร้อมข้อความสั้นๆว่าแม่ครับผมรออยู่ที่บ้าน เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่อบอุ่นและมั่นคง ฝนยังตกต่อเนื่อง แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นกว่าครั้งไหนๆ เธอก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวแน่นและมั่นคง ภาพอดีตยังอยู่แต่ไม่หลอกหลอน มันกลายเป็นเพียงเงาเบื้องหลังที่ผลักให้เธอเดินต่อ รถสีดำหรูมาจอดตรงหน้า คนขับรีบลงมาเปิดประตู เธอยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะนั่งลงอย่างสง่างาม ภายในรถอบอุ่น กระจกเต็มไปด้วยหยดน้ำฝน เธอมองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืด ในใจเธอรู้ดี คืนนี้ฝนอาจตกอีกครั้ง แต่เธอจะไม่หลบอีกต่อไป เพราะผู้หญิงที่เคยถูกตะโกนไล่กลางฝน ได้กลายเป็นหญิงที่ฝนไม่มีวันทำร้ายได้อีกแล้ว